มาค่ะกินด้วยกันค่ะ ไปดูน้ำซุปว่า นี่ เห็นไหมคะ ตอนนั้นเห็นพี่เอบอกว่าอะไรนะบอกว่าเขาไม่ได้ขาย <laughs> เขาเอามาไว้ที่ร้าน สวัสดีค่ะทุกคน Tum Soraya Lifestyle UK นะคะ วันนี้ค่ะทุกคนตุ้มอยากกินก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ แต่ว่าตุ้มหาซื้อมะระไม่ได้ค่ะทุกคนก็เลยจะทำเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่เฉยๆค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้ตุ้มต้มน้ำซุปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตุ้มไม่ได้ถ่ายตอนที่ ตุ้มปรุงเครื่องปรุงให้ดูนะคะ ทุกคนแบบว่าหิวอะค่ะ รีบทำก็เลยไม่ได้ถ่ายวิดีโอ เดี๋ยวเราพาไปดู น้ำซุปของตุ้มค่ะ ตอนนี้กำลังเดือดเลยค่ะทุกคน ไปดูน้ำซุปว่าสีน้ำซุปของตุ้มนี้จะเป็นยังไงนะคะ น่ากินหรือเปล่า ใครมีวิธีบอกด้วยนะคะ นี่ตุ้มก็ หามาจากพี่กัวค่ะ ทุกคน พี่ยูเหมือนหามาจากพี่ YouTube พี่ยูกับพี่กัวค่ะสองอย่างนี่นะคะ น้ำซุปของตุ้ม พอดีว่าตุ้มไม่มีอะไรอะ กระเทียมดองใส่นะคะ ตุ้มลืมซื้อกระเทียมดองมาค่ะ ก็เลยใส่เท่าที่ตุ้มมีค่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปกินนะคะ ตุ้มก็เตรียมเครื่องปรุงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวรอน้ำซุปอีกประมาณสัก 20 นาทีค่ะทุกคน แล้วก็จะกินนะคะ พอดีตุ้มอยากกินวุ้นเส้นนะคะ จะได้ไม่มีมะระ ก็เลยได้แค่นี้มาค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคนนี่ก๋วยเตี๋ยวตุ้มเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะจะหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะทุกคน มาค่ะกินด้วยกันค่ะก๋วยเตี๋ยววันนี้ตุ้มกินวุ้นเส้นค่ะ วุ้นเส้นน่องไก่ แล้วก็บาทาไก่นะคะ มาค่ะกินด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมดูว่าอร่อยไหม โอ๊ยไม่ต้องเช็ดหรอกพี่บู ใส่น้ำปลาอีกนิดนึง จืด มาค่ะทุกคน แซ่บ วุ้นเส้นอื่นหมดแล้วเนี่ย แป๊บเดียวเองเส้นอื่นหมดแล้ว มาค่ะทุกคน เบบี กินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันค่ะ มาค่ะ ค่ะมาทุกคนอันนี้ก็คือ จานที่3แล้วค่ะโอ้ใช่ไหมจานที่2จานที่3
สามเหอะอร่อยมาก
อร่อยใช่ไหมฮะ
ใช่
วันนี้เรามีเพื่อนมากินด้วยค่ะทุกคนเย้
โคตรอร่อยอ่ะ บอกเลย
<laughs> จริงอ่ะอันนี้คือเราแบบว่า เราจะทำเหมือนฟิลเราอยู่ที่ไทยนะคะอยู่ที่ แต่อันนี้ไม่ใช่ที่ไทยนะทุกคน <laughs> นี่ค่ะก๋วยเตี๋ยวอันนี้จานที่3แล้วค่ะนี่ เห็นไหมคะ เพื่อนบอกว่าอร่อยค่ะ
อร่อยมากค่ะ อร่อยจนเบิ้ลสามจานสามชาม
<laughs> 3 จาน เส้นหมดเลยเนี่ยเห็นไหมเหลือ <laughs> เส้นหมี่ห่อหนึ่ง แล้วก็วุ้นเส้นห่อหนึ่งแล้วเส้นหมี่เหลืออยู่นิดนึงค่ะนี่
สาบานมากินสองคน
<laughs> แล้วก็แบบว่าน้ำซุปอะค่ะ เกือบเต็มหม้อเนาะ
แซ่บ
<laughs> นานๆทีค่ะเพราะว่าเราไม่อยากเอาไว้ข้ามคืนค่ะข้ามคืนแล้วเราก็ไม่ได้กินอีกทีนี้ มันก็แบบยังไงอะก็เอาทิ้งอะเนาะเสียดายอะก็เลยบอกเพื่อนว่าวันนี้ถ้าไม่หมดห้ามกลับบ้านนะคะ
คานกลับ
<laughs>
เดินไม่ไหว
ใช่ นั่งให้ย่อยก่อนแล้วก็กินต่อ มาค่ะทุกคนตอนนี้ก็เวลา 2 ทุ่มแล้วนะคะตอนนี้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวโต้รุ่งอะค่ะ เราเพิ่งกินตอนเที่ยงไปนะโอ้ไม่เรากินตอนกี่โมงนะ 4-5 โมงเนาะ ใช่ไหมประมาณนั้น
แล้วเราก็กินต่อ
ตอนนี้เรานะแล้วเราก็นั่งให้มันย่อยค่ะแล้วก็มากินต่อ
กินกินยันหว่าง
<laughs> ถ้าไม่หมดไม่ลุกกันเนาะ ค่ะทุกคนมาทานด้วยกันค่ะ ไก่เปื่อยจริงๆค่ะเท้าไก่เขาเรียกว่าอะไรบาทาไก่เนาะกับน่องไก่เนี่ยอร่อยมากมันเปื่อยดีอะ วุ้นเส้น ตุ้มชอบกินวุ้นเส้นเพราะว่าหาซื้อเส้นเล็กแถวแถวบ้านเราไม่ได้อะ เส้นเล็กเหมือนบ้านเราเคยไปซื้อได้ครั้งหนึ่งอะ อร่อยนะกินแบบว่ามันเหมือนแบบเหมือนเรานั่งกินที่บ้านจริงๆก๋วยเตี๋ยวอะ
แต่มันหายากหน่อย
ใช่ ตอนนั้นเห็นพี่เอบอกว่าอะไรนะบอกว่าเขาไม่ได้ขาย <laughs> เขาเอามาไว้ที่ร้าน
เออเออเออ
<laughs> ตุ้มก็ไม่รู้อ่ะเนาะ
สั่งมา
นะ
ขายที่ร้าน
เอามาทำกับข้าวที่ร้านใช่ไหม อร่อยจริงทุกคนค่ะมาค่ะทานด้วยกันค่ะ บ้านใกล้กันค่ะก็เลยเรียกเพื่อนมากินด้วยกันเลย
อิ่มจังตังอยู่ครบ
<laughs> มันต้องมีเพื่อนนะเนาะถ้ากินคนเดียวนี้ตุ้มว่าตุ้มกินได้แค่จานเดียวตุ้มก็อิ่มแล้ว อันนี้จานที่3แล้วทุกคนดูว่า <laughs> กินมาราธอนอะ ถ้าทำแล้วกินได้แบบนี้ก็ดีสิเนาะ
ได้ไม่ทิ้งของ เราเสียดาย
ใช่ อร่อยใบโหระพาเขาสวยมากเลยเนี่ยซื้อมาจากร้านไทยค่ะใบสวยมาก อร่อยค่ะทุกคน อร่อยจริง ก๋วยเตี๋ยวไก่ถ้ามีมะระด้วยนี่โอ้โหคงจะอร่อยมากอะ
แค่นี้ก็อร่อยแล้ว
ไว้ข้าวหลัง ถ้ามีมะระเดี๋ยวเราค่อยทำใหม่ กินวันนี้สงสัย
อิ่มไปอีกนาน
อิ่มอีกนาน ก็เหมือนได้ฟิลที่เราไปนั่งกินร้านก๋วยเตี๋ยวเลยนะเนาะ ไม่รู้อะ ความรู้สึก คือไม่ได้กินนานแล้วกินอยู่บ้านอยู่ก๋วยเตี๋ยวไก่มาละก๋วยเตี๋ยวไก่แต่ก็คือแบบไม่รู้ กลับไปบ้าน ที่ผ่านไอ้ครั้งก่อนนั้นที่เพิ่งกลับมาตุ้มกินก๋วยเตี๋ยวนั้น มันไม่รู้สึกหิวก๋วยเตี๋ยวอ่ะพี่บูนึกออกไหม กลับไปบ้านครั้งนี้มันไม่ค่อย
ไม่ค่อยอยากกินอะไร
ใช่ หรือว่าเรากินบ่อยเราอยู่ที่นี่
<laughs> ต้องกินอาหารไทยทุกวัน
ถ้ามีเพื่อนกินอ่ะอร่อยนะ ถ้าไม่มีเพื่อนกินอ่ะถึงทำอร่อยแค่ไหนก็ ไม่อร่อย นั่งกินคนเดียว ใครมีสูตรก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อยแนะนำมา รบกวนขอสูตรหน่อยนะคะจะได้มาทำทานเองอะค่ะ เพราะว่าตุ้มก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวิธีทำก๋วยเตี๋ยวให้อร่อยอร่อยนั้น ทำยังไงอะไรยังไง ใครมีสูตรแบบว่าสูตรเด็ดนะคะแนะนำหน่อยนะคะทุกคน วันนี้นะคะตุ้มต้องขอลาไปก่อนนะคะฝากทุกคนนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ตุ้มและครอบครัวด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามวิดีโอต่อไปด้วยนะคะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย